สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับครูยุ้ยอีกครั้งนะคะ เรียนกับครูยุ้ยค่ะ โดยคุณครูธัญรัตน์ชาเกาะโรงเรียนบ้านหนองตะลุมพุกค่ะ เด็กๆ คะวันนี้เราจะมาเรียนรู้กันเรื่องของสระเปลี่ยนรูปและสระลดรูปค่ะ ในวิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ของเราค่ะ เด็กๆ ยังพอจำได้อยู่ไหมคะ เรื่องราวของสระในภาษาไทยค่ะเด็กๆ คะ วันนี้ค่ะสระเปลี่ยนรูปและสระลดรูปค่ะ สระเปลี่ยนรูปคือเปลี่ยนจากรูปสระหนึ่งไปอีกสระหนึ่งเด็กๆคะมันจะเปลี่ยนอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังบทเพลงน่ารักน่ารักกันก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันนะคะว่าสระเปลี่ยนรูป จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ไปฟังกันค่ะ
คำสระอะจะมีเสียงสั้นอยู่คู่เคียงกันพยัญชนะจะปะกระบะกระทะตะกละมาระล้วนอะตามมาเรียงราย คำสระอะมีตัวสะกดอาจจะกระโดดเป็นหันอากาศเช่นกะนอกันและฉันนั้นมันตัวอาแปรผันเป็นหันอากาศตัวอาแปรผันเป็นหันอากาศ คำสระอะจะมีเสียงสั้นอยู่คู่เคียงกันพยัญชนะจะปะกระบะกระทะตะกละมาระล้วนอะตามมาเรียงราย คำสระอะมีตัวสะกดอาจจะกระโดดเป็นหันอากาศเช่นกะนอกันและฉันนั้นมันตัวอาแปรผันเป็นหันอากาศตัวอาแปรผันเป็นหันอากาศ
สระอะปกติตำแหน่งของมันอยู่ด้านหลังของคำแต่ถ้าเมื่อไหร่มีตัวสะกดสระอะจะเปลี่ยนรูปเป็นไม้หันอากาศเวลาที่เราเห็นไม้หันอากาศอยู่ข้างบนพยัญชนะก็คือสระอะ เปลี่ยนรูปนั่นเองค่ะเด็กๆตัวอย่างคำค่ะ คำว่ากับสะกดว่ากอะ บ กับ คำว่าตัดค่ะสะกดว่าตออะดอตัดค่ะ คำว่าฟันค่ะสะกดว่าฟออะนอฟัน
สวัสดีครับน้องๆคนเก่ง ลองบอกสิครับว่าสระที่เห็นอยู่คือสระอะไร และสระที่ได้เห็นไปนั้นคือสระเอะครับ คนเก่งลองบอกสิครับว่าสระเอะเป็นสระเสียงสั้นหรือสระเสียงยาว เก่งมากครับ สระเอะเป็นสระเสียงสั้น แล้วตำแหน่งของสระเอะล่ะ อยู่ตรงไหนกันนะ ตำแหน่งของสระเอะนั้นจะเขียนสระเอไว้หน้าพยัญชนะต้น และเขียนสระอะไว้หลังพยัญชนะต้น เรามาดูตัวอย่างคำกันนะครับ เช่น เตะ เละ แต่ถ้าหากมีตัวสะกด สระอะจะเปลี่ยนรูปเป็นไม้ไต่คูแล้วเขียนไว้บนพยัญชนะต้น จากนั้นจึงเขียนตัวสะกดตามหลัง เพื่อความเข้าใจเรามาดูตัวอย่างคำกันนะครับ เช่น เห็ด เป็ด เข็ม เด็ก เล็บ เต็ม เจ็บ เก็บ เย็น เร็ว เค็ม เหม็น เจ็ด สระเอะเป็นสระเสียงสั้น ตำแหน่งของสระเอะจะเขียนสระเอหน้าพยัญชนะต้น และเขียนสระอะไว้หลังพยัญชนะต้น หากมีตัวสะกด สระอะจะเปลี่ยนรูปเป็นไม้ไต่คู้แล้วเขียนไว้บนพยัญชนะต้น จากนั้นจึงเขียนตัวสะกดตามหลัง เช่น เตะ เป็ด เข็ม รู้จักกับสระเอะแล้ว น้องๆคนเก่งอย่าลืมกลับไปทบทวนกันด้วยนะครับ
ต้องขอขอบคุณเพลงเพราะๆจากช่องครูโอสื่อการเรียนการสอนที่เปิดให้เด็กๆฟังไปเมื่อช่วงของต้นคลิปนะคะ เรามาเรียนรู้กันต่อเลยค่ะ สระเอะถ้ามีตัวสะกดสระอะก็จะเปลี่ยนรูปเป็นไม้ไต่คู้เช่นเป็ดสะกดว่าปอเอะดอเป็ด แต่เปลี่ยนรูปไปเป็นไม้ไต่คู้จึงเขียนได้ว่าเป็ดค่ะ ตัวอย่างคำค่ะเก็บสะกดว่ากอเอะบอเก็บ เปลี่ยนรูปเป็นไม้ไต่คู้ค่ะเขียนได้ดังนี้คือเก็บค่ะ และคำต่อมาค่ะเห็นสะกดว่าหอเอะนอเห็นค่ะเปลี่ยนรูปเป็นไม้ไต่คู้เขียนได้ว่าเห็นค่ะ เจ็ดค่ะสะกดจอเอะดอเจ็ดเปลี่ยนรูปเป็นไม้ไต่คู้ค่ะเขียนได้ว่าเจ็ดค่ะ เดี๋ยวเรามาพักฟังเพลงเพราะๆกันก่อนค่ะ
เอ เดินนำหน้าออ่างตามมาผสมกันเป็นเอ เอ เดินนำหน้าออ่างตามมาผสมกันเป็นเอ เออเธอละเมอเมอเสมอก็มีสระอา เกอเพอเจอกระเชอเอออย่าเพลอก็มีสระอา เรามาเรียนคำอามาเรามาเรียนคำสระอา เรามาเรียนคำอามาเรามาเรียนคำสระอา เชิญเพลินเกินเนินเดินเปิ่นบังเอิญล้วนเป็นสระเอ เชิญเพลินเกินเนินเดินเปิ่นบังเอิญล้วนเป็นสระเอ อานั้นมีตัวสะกด ออ่างละลดแปลงรูปอีแทนเออนั้นมีตัวสะกดออ่างละลดแปลงรูปอีแทน เรามาเรียนคำอามาเรามาเรียนคำสระเอ เรามาเรียนคำอามาเรามาเรียนคำสระเอ เคยเลยใบเตยเนยเอ่ยเฉยเมยล้วนเป็นสระเอ เคยเลยใบเตยเนยเอ่ยเฉยเมยล้วนเป็นสระเอ เออนั้นแม่เกยสะกดออ่างละลดหายวับหมดเลยเออนั้นแม่เกยสะกดออ่างละลดหายวับหมดเลยเรามาเรียนคำอามาเรามาเรียนคำสระเอ เรามาเรียนคำอามาเรามาเรียนคำสระเอ เทินเทิมและเกิลคำเก่าโบราณล้วนเป็นสระเอ เทินเทิมและเกิลคำเก่าโบราณล้วนเป็นสระเอ เออนั้นมีตัวสะกดออ่างไม่ลดจำไว้ให้ดี เออนั้นมีตัวสะกดออ่างไม่ลดจำไว้ให้ดี เรามาเรียนคำอามาเรามาเรียนคำสระเอ เรามาเรียนคำอามาเรามาเรียนคำสระเอ
สระเออ ถ้ามีตัวสะกดออ่างตัวหลังจะเปลี่ยนรูปเป็นสระ เอ เช่นก เอนอเกินนะคะ แต่เปลี่ยนรูปเป็นเกินค่ะ เห็นไหมคะ ว่าออ่างตัวหลังเปลี่ยนเป็นสระอิ เด็กๆเห็นไหม เรามาดูตัวอย่างคำค่ะ คำว่าเดินค่ะ ดอเออนอเดิน เปลี่ยนออ่างเป็นสระอินะคะ เด็กๆ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กันต่อไปค่ะ เรื่องของสระลดรูป เรามาฟังเพลงเพราะๆกันอีกสักเพลงนะคะ วันนี้ดีเจครูยุ้ยจัดให้เลยค่ะ
โปรดจงจำสักนิด คิดคิดคำสระโอ โตโป โล สระ โอทุกคำสระโอมีตัวสะกด โออาลดรูปหมดไป ตอโอกอก็กลายเป็นตก กอโอดอก็กลายเป็นกด มาจำเอาไว้ให้ดีมาจำเอาไว้ให้ดี โปรดจงจำสักนิด คิดคิดคำสระโอ โต โป โลสระโอทุกคำสระโอมีตัวสะกด โออาลดรูปหมดไป ตอโอกอก็กลายเป็นตก กอโอดอก็กลายเป็นกด มาจำเอาไว้ให้ดีมาจำเอาไว้ให้ดี
สระลดรูปคือลดจำนวนลงหมายถึงอะไรนะไปดูกันค่ะ เช่นสระโอค่ะ เมื่อมีตัวสะกดจะลดรูปคือโอจะหายตัวไปไม่มีรูปสระปรากฏ เช่นลดมาจากลออกดอลดค่ะ ตัวอย่างคำค่ะ มด สะกดว่ามออกดอมด สระโอหายไปเด็กๆสังเกตเห็นไหมคะ จะไม่มีสระโอค่ะ คนสะกดว่าคอโอนอคนสระโอหายไปไม่มีรูปสระปรากฏเลยนะคะ ลงสะกดว่าลอโองอลงสระโอหายไปไม่มีรูปปรากฏค่ะ เขียนได้ลงดังนี้นะคะ ต่อไปสระเออค่ะ เมื่อมียอยักษ์สะกดจะลดรูปสระเอ เช่น เกย สะกดว่ากอเอยอเกย ลดรูปคือตัดอออกไปเหลือเป็นเกยค่ะเด็กๆ เช่นคำนี้ค่ะ เตย สะกดว่าตอเอยอเตย ลดรูปหรือตัดอ ออกไปเหลือเป็นเตยค่ะ ขอขอบคุณบทเพลงเพราะๆ คำร้องโดยรองศาสตราจารย์ปิตินันท์ สุทธสาร ทำนองโดย Disownment นะคะ
บัวถั่วบัว ตัวชั่วกลัว รั้วสวนครัวมีสระ อัวเราอย่ามัวรีรอจงดูที่สระอัว มีวอแหวนและหันอากาศ มีวอแหวนและหันอากาศควรช่วยกวนชวนพวกยวนล้วนทบทวนมีสระอัวเราอย่ามัวรีรอจงดูที่สระอัว มีวอแหวนไม่มีหันอากาศ มีวอแหวนไม่มีหันอากาศ ตัวถั่ววัวตัวชั่วกลัวรั้วสวนครัวมีสระอัวเราอย่ามัวรีรอจงดูที่สระอัว มีวอแหวนและหันอากาศ มีวอแหวนและหันอากาศควรช่วยกวนชวนพวกยวนล้วนทบทวนมีสระอัวเราอย่ามัวรีรอจงดูที่สระอัว มีวอแหวนไม่มีหันอากาศ มีวอแหวนไม่มีหันอากาศ
ต่อไปเป็นสระอัวค่ะ มีตัวสะกดจะลดรูปเหลือเพียงวอแหวน เช่น ลวดสะกดว่าลออัวดอลวดค่ะ ตัวอย่างคำค่ะ ดวง สะกดดออัวงอดวง มีตัวสะกดจะลดรูปเหลือเพียงวอแหวน อ่านว่าดวงค่ะ บวก สะกดว่าบออัวกอบวก ปวด สะกดว่าปออัวดอปวด เด็กๆ คะ เราเดินทางกันมาถึงท้ายของคลิป เรียนกับครูยุ้ยนะคะ วันนี้ ขอให้เด็กๆไปฝึกทบทวนเกี่ยวกับเรื่องของสระเปลี่ยนรูปและสระลดรูปค่ะ เรียนกับครูยุ้ยจะกลับมาพบกับเด็กๆใหม่ ในบทเรียนเนื้อหาเรื่องราวเกี่ยวกับอะไร คอยติดตามชมกันนะคะ อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เพื่อให้เราพบเจอกันง่ายขึ้น แล้วก็เป็นกำลังแรงใจให้กับเรียนกับครูยุ้ยค่ะสำหรับวันนี้ต้องลากันไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ